Dívej, co jsem udělal.
โอ้ย
Dívej, co jsem udělal. Ale já jsem nezvednul palec.
น้อยระวังไป เก่งมากเลยนี่ แน่เขาไปได้ ไป เก่งที่สุดเลยเห็นไปเร็วๆนั่น เออ เก่งเก่งเก่ง ไป โอ้ยน้ำไหลธรรมชาติสวยงามพี่น้องเอ้ยไอ้ดาย่าน <laughs> ไอ้ดาย่าน
Ne, já se nebojím, ale točí se mi hlava.
เหินเพิ่นว่า <laughs> ไอ้ดาย่านเป็นบ่
Eda, mám DC.
อ๋อดีสิ ระวังระวังพ่อลูก <laughs> กิจกรรมวันหยุดพี่น้อง แต่บรรยากาศดีดีเย็นกับเย็นพี่น้อง เอ้ย <laughs> ไปไปไป <laughs>
Ahoj, mámo.
อ้าวระวังระวังยิกู เอดาจุ๊บ ไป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 บอกพ่อ โย
Pomoc,
พ่อมดหน่อยมาช่วยหน่อยกลัว จะสิมาซอยแม่ได้น่ะ มาค่ะ โอ้ช่วยหน่อย โอ้ยมันสิมาซอยแม่ไหม ค่ะ ระวังมือนะคะคนมาช่วยแม่เนี่ย ว้าถึงแล้วขอบคุณครับ ไป ไปไหนคะอ๋อไปที่สะพาน สะพานน้อยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ไปไปลูกไปแล้ว
Ale já jsem to jako...
<laughs> ไม่ได้ย่านอีกแล้วพี่น้อง ไม่ได้ย่านสะพาน พ่อกับลูกคนไทยรูปกัน แอคท่า คักหลาย ไม่ได้ย่าน สวยงามมากดูสิ
Nejsem.
ไปไปไป
Jsme si hrajeme na...
พอแล้วจ้ะไป
My jsme si hráli.
ไม่ไปหรอกปะ ไปเดินเล่นดีๆดีกว่าทางที่ดีๆออกกำลังกายดีๆนะปะ ปาดขวยตุนพี่น้องคุณน่ะ คุณน่ะเยอะแยะเลยนู่น
เพราะว่ามันไป
เวียดนา อะไรอะ
อันนั้นน่ะ
อีตุน
อีตุนน่ะ
<laughs> ขวยอีตุน นี่เยอะแยะเลยขวยอีตุนนี่ นี่ ปาดขวยอีตุนพี่น้อง อีตุนอีตุน อันนี้ตะกี้เขาก็เป็นที่พัก บ้านพักพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ปิดเบิดงานโควิด มันที่ละหลายหลายหลังแต่ก่อนก็เคยมานอน แม่ดาเคยมานอนอยู่นี่ มานอนแล้วก็ไปหาเลาะเก็บเห็ดพี่น้อง <laughs> ตั้งแต่แม่ดาไปท่านเลย หูจัก YouTube แหละหุ่นนะนี่ มองพักเขาเคยมาพักอยู่เนี่ยพี่น้องนี่ หลายหลังทั้งผุนก็เป็นทั้งเขาทั้งผุนก็เป็นป่าเก็บเห็ดทั้งนั้นเลยพี่น้อง เดี๋ยวนี้เขาปิดกิจการโดนแล้วมันก็เลย เงียบเหงาไปเลยผุนกระแมน ทางผุนจะเป็นบ้านเดียวพี่น้อง สำหรับสองคน มีสนามตะกร้อแต่ก่อนอู้ยเขาตัดหญ้าสะอาดสะอาดพี่น้อง ฟังทั้งนี้ก็สิเป็นบ้าน สำหรับครอบครัว นี่ สำหรับครอบครัว สวยงามพี่น้องเอ้ยตะกี้แม่ดามาพักอยู่นี่ น่ากลัว <laughs> อย่าโยก ไปไปไป <laughs> ดาไปถึงก่อนแล้วแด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  ไปไปไป ดาลงไปแล้วโน่น <laughs> ไอ้ดาถึงก่อนอย่าทำสิคะฉันทำอันนี้อยู่อ่ะ ทำอะไร ฮะคุณทำอะไรกับลูก
Skákal jsem na mostě.
ทำอะไรเขา บอกแล้วไงว่าอย่าทำให้เขาตกใจ
Táta.
เพราะว่าคุณทำเขาฉันบอกหนึ่งเวลาแล้วคุณก็ไม่ได้ยิน
Oh.
ขอโทษคุณพ่อขอโทษแล้วครับ
Promiň.
ขอโทษครับ
Laďku, promiň.
ไปแล้วพี่น้องเครียดให้พ่อเห็นให้ตกใจว่าสัน ไม่ต้องให้พ่อกลับบ้านด้วยเนาะ โอเคไหม ไปเรากลับสองคนเรา นั่นไปเลย
Ne, tati!
ไม่ต้องให้กลับด้วยหรอก
Ale tak dobře, tati.
โอ้พี่น้อง <laughs> พอ มันมาม่าซะ พอ
No tak dobře, ale... Tobou.
แก้มแดงจิ้งครึ่งมันนะ
Musíš pojď. Můžeš jít domů, ale neotravuj mě tam jako takhle stejně, dobře? Že mě nemůžeš otravovat. Mě nebaví čekat jako prostě. Já prostě.
Laďku.
หยุดกินน้ำซ่าแล้วพี่น้อง
Jo.
เย็นหลายสิกลับบ้านแล้ว
Možná teda.
Mhm.
กินดูซิมันร้อนหรือเปล่า
Není to horký.
ไงให้ไอ้ด้ากิน
Když mi drkáš, mě to vadí, když...
Já vím,
A nikdy?
Já nebudu, já si to zapamatuju. Když tak mi to připomeň, až budeš moc zase, tak to řeknu tátovi, já už to nedělej, pamatuju, už jsem se zlobil. No?
Jo, ale potom, když si já to nespamatuju, taky budu, no já ti taky budu drkat nos, až budu velký, dobře?
Ty dělá.
ขอกับลูกคุย กัน
Dobře, dohodnuto.
กินชา ก่อนกลับบ้านพี่น้อง
Ale jestli mi to nebudeš, no tak,
เอาใครจะกิน
ale já ti to nebudu, já tě nechci naštvat.
เมื่อยแอแหละ <laughs> อากินชาจะได้กลับบ้านลูก
Ale jestli mě ty naštveš, tak se rozčilujím.
Já vím. To umíš dobře.
Jo, já se umím naštvat a někoho praštit potom.
No.
ชาที่ใส่น้ำผึ้ง
Aha. อย่างนี้ได้ชอบอันนี้อ่ะ
ก็ใช่นี่ไงแม่ใส่น้ำผึ้งด้วย ใช่ไหมล่ะ ร้อนหรือเปล่าเป่าดีๆนะลูก
มันไม่ร้อนเพราะว่าใส่น้ำ
อ๋อผสมน้ำลงไปด้วย
เพราะว่าจะได้มัน
ครับ พอแล้ว เดี๋ยวมันก็เย็นก็ไม่ได้กินน้ำอุ่นสิ